กราบสวัสดี FC สู่หูสู่คนครับมือหนึ่งหลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้วบางส่วนนะครับณสนาม บึงดำนะครับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบั้งที่หนึ่งนะครับตีเหล็กนะครับขนาดทอสอง ห้าสิบ ห้าสิบห้าได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สองนะครับจีจี้ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแปดสิบ แปดสิบสาม แปดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยแปดสิบสามคะแนนผ่านนะครับห้าวิสามวิทำงานนะครับเจ็บปวดนะครับบั้งที่สามนะครับใจรักนะครับขนาดทอสองนะครับ ห้าสิบแปด หกสิบแปดนะครับเดี๋ยวสองร้อยห้าสิบแปดพอดีเจ้าเกิบนะครับบั้งที่สี่นะครับน้องภาคินนะครับขนาดทอสองนะครับ หกสิบเจ็ดเบอร์เดียวได้สองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ไหวหนักเลยนะครับแพ้นะครับบั้งต่อมานะครับบั้งที่หกนะครับพ่อเสือนะครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้ร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เจ็ดนะครับลูกเทพขนาดท่อสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่แปดใจรักขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้ร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เก้านะครับเขยบ้านคุ้นนะครับ ขนาด ทอเขยบ้านตุ่ม <laughs> ขนาดทอสองนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบนะครับสสุวรรณนะครับขนาดทอสอง หกสิบห้า เจ็ดสิบได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดหนุ่มภูเก็ตนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบหกเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสองนะครับน้องภาคินนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบสี่เบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสามสุริยานะครับขนาดทอสอง ห้าสิบ หกสิบได้สามร้อยพอดีผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่นะครับ มาไก่ ชัยบุรีนะครับมาไก่ชัยบุรีนะครับขนาดทอสองนะครับหกสิบสอง หกสิบเจ็ด สิบวินะครับไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบห้านะครับออโต้นะครับขนาดทอสองนะครับห้าสิบห้า หกสิบนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบหกนะครับหนุ่มอ่าหน้าดีนะครับขนาดทอสอง หกสิบ เจ็ดสิบได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับสสุวิมลนะครับขนาดทอสอง หกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบแปด เจไพ่นะครับขนาดทอสองนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเก้านะครับเทพเฝ้าไร่นะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบนะครับ เปเล่นะครับห้าสิบเบอร์เดียวห้าสิบแปดเบอร์เดียวนะครับได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดใจรักนะครับขนาดทอสอง หกสิบห้า เจ็ดสิบได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้โหตายทีๆเลยนะครับบั้งที่ยี่สิบสองนะครับตีเล็กนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สองร้อยห้า อ่าห้าสิบเจ็ดเบอร์เดียวได้สองร้อยห้าสิบเจ็ดเจ้าพอดีนะครับเปิดแม่นครับบั้งที่ยี่สิบสามนะครับอ่า ป้าเล็กนะครับขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับเขยบ้านตูมนะครับขนาดทอสอง หกสิบ หกสิบห้าได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้านะครับ ล่องกองนะครับขนาดทอสอง ห้าสิบ ห้าสิบห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านอีกแล้วครับท่านนะครับบั้งที่ยี่สิบหกนะครับพ่อเสือขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแปดสิบเบอร์เดียวอ๋อแปดสิบ สิบห้าวินะครับเดี๋ยวสองร้อยสิบห้าวิเจ้าหมวกนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมาไก่ขนาดทอสองนะครับอ่าหกสิบสอง หกสิบเจ็ดได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดหนุ่มภูเก็ตขนาดทอสอง เจ็ดสิบแปดเบอร์เดียวได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้านะครับหน้าซ่านะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้เจ็ดสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบนะครับอหนองคายนะครับขนาดทอสอง แปดสิบ สิบวินะครับได้ร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้เจ็บปวดมากๆเลยนะครับมือนี่แดงทั้งแผ่นดินนะครับผมผ่านอ่าไพ่สามสิบบังผ่านอยู่เจ็ดบังนอกนั้นเจ้าสามแล้วก็แพ้เบิดเลยนะครับผมโอ้โห มือนี้จังบักสังนะครับผมนะสู่กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับผมไฟจุดไว้ยังแล้วแต่ลุงหลอดอ่ามาสรุปให้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ